ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับเทปนี้นะครับเรามาคุยกันในเรื่องเหยื่อปลอมกันบ้างนะครับเป็นเหยื่อประเภทปลั๊กนะฮะ เหยื่อพวกนี้เนี่ยก็เป็นเหยื่อที่ผมสั่งมาจากจีนนะครับจากในแอป Lazada นะครับ ก็เป็นเหยื่อที่ค่อนข้างจะมีราคาไม่แพงนะฮะถูกนะครับเหมือนที่ เพื่อนๆนะครับนักตกปลานะฮะได้ผ่านหูผ่านตากันนะฮะแล้วก็ได้สั่งมาใช้กันนะครับ แต่สำหรับมือใหม่ๆนะฮะหรือใครที่ อยากได้เหยื่อราคาถูกๆนะครับ ใช้แบบไม่ต้องเสียดายนะฮะติดตอนะครับติดอะไรใต้น้ำก็ไม่ต้องเสี่ยงลงไปงมนะฮะให้มันอันตรายนะครับ นะฮะทีนี้เราก็จะมาดูกันทีละตัวทีละตัวนะครับสำหรับรูปทรงที่ผมเอามาลงตอนนี้นะฮะก็จะเป็นรูปทรงแบบที่นิยมนะฮะ นิยมใช้กันมานานนะครับจะเป็นเหยื่อประเภทงานกระพงนะครับ นะครับงานกระสูบนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันทีละรุ่นนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ นะครับก็น้ำหนักค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวเรื่องน้ำหนักนะฮะ นะครับน้ำหนักตัวเหยื่อเนี่ยผมจะชั่งให้ดูก่อนที่ว่าจะลองเทสนะครับในในตู้ปลานะฮะเพราะว่า มันจะเป็นการทดลองที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าผมพื้นที่ไม่มีนะฮะ นะครับสำหรับเหยื่อตัวนี้นะครับ นะฮะก็งานเขาออกมาสวยนะครับดูดีนะฮะแล้วก็เป็นทรง ที่เรานิยมใช้กันนะครับในงานกระพงงานกระสูบนะครับ นะครับ นะสีสันเขาทำมาได้สวยงามนะครับความยาวนะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ห้าเซนนะครับ นะฮะก็จะเป็นทรงที่นิยมนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะฮะก็จะมีหลายสีนะครับโดยเฉพาะสียอดฮิตก็คือพวกตระกูลสีชมพูทั้งหลายนะฮะ นะครับ งานสีเขาออกมาสวยนะครับใช้ได้นะฮะแล้วราคาค่าตัวนะครับ พวกนี้เนี่ยผมซื้อมาเนี่ยสั่งซื้อมาในราคา ไม่ถึงยี่สิบบาทนะฮะ นะครับสั่งซื้อหลายๆตัวรวมค่าส่งก็คุ้มนะฮะแต่ข้อเสียของเขาเนี่ย นะครับจะเป็นเรื่องตัวเบ็ด นะฮะ ถ้าเราใช้งานกับ ปลาที่มันไม่ใหญ่มากก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับใช้ไปก่อนนะฮะน้ำแรกนะครับ แล้วก็เราก็ค่อยมาดัดแปลงค่อยมาเปลี่ยนกันทีหลังนะฮะใช้ตัวเบ็ดให้มันดีขึ้นนะครับ นะฮะส่วนรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นทรงเดียวกันกับที่ให้ดูเมื่อกี้นะฮะแต่ว่าความยาวเนี่ยจะยาวกว่าเป็นเจ็ดเซนนะครับน้ำหนักก็เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยว ผมจะไปชั่งให้ดูนะครับตอนเทสในน้ำนะครับว่าเวลาเราหย่อนเหยื่อลงไปแล้วเนี่ยเหยื่อมันจะมี action เป็นยังไงนะครับ นะฮะ นะก็จะมีหลายสีนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นเหยื่อประมาณ sinking นะฮะ นะครับก็สีสันสวยงามนะครับตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดสามสิบกว่าบาทเองนะครับ นะฮะแต่ตัวเบ็ดมันใหญ่ไปหน่อย นะครับความยาวเขาอยู่ที่ประมาณเจ็ดเซนเหมือนกันนะครับ นะฮะเดี๋ยวตัวนี้ก็จะลองในน้ำให้ดูนะครับ ส่วนพวกนี้เขาก็จะเรียกเป็นพวกทรง minnow นะครับ งานกระพงนะฮะงานข้อกระพงนะครับหรือกระสูบก็ได้นะฮะเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเขาจะมีผู้ให้นะครับ นะครับ นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะที่อยากจะบอกนะครับ ก็คือรุ่นนี้นะฮะเป็นงานที่ผมถือว่าสุดยอดมากนะครับ นะครับงานสวยนะฮะ นะครับดูลักษณะทรงนะครับ นะฮะงานสวยงามมากนะครับ นะฮะหุ่นเหินโอเคเลยนะครับแต่เดี๋ยวเราต้องไปลองดู action นะครับสำหรับงานกระพงงานกระสูบนะฮะงานเหยื่อจีนนะครับ แล้วตัวผมเองเนี่ยเดี๋ยวต่อไปก็จะมี การทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกเรื่องการทำเหยื่อนะครับนำเสนอไปเรื่อยๆนะฮะ นะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดู action ในน้ำกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับตามดูนะครับ ทีนี้เรามาดูน้ำหนักเหยื่อกันก่อนนะครับ นะครับชั่งพร้อมตัวเบ็ดนะครับสำหรับตัวแรกที่เราจะทดสอบในตู้ปลานะฮะ ก็น้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดสอง กรัมนะครับ มาลองไปพร้อมๆกันนะครับ นะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ นะฮะหยอดในน้ำนะครับ นะฮะ สำหรับในพื้นที่แค่นี้เนี่ยเวลาลงนะครับ เหยื่อจะมีอาการส่ายตัวลงนะฮะจะมีการพลิ้วตัวลงนะครับ นะฮะ นะครับ งานเคาะนะฮะ นะครับ ถือว่าราคาสิบกว่าบาทเนี่ยก็ได้อยู่นะครับ action นะฮะเวลาทิ้งตัวลงนะครับจะมีการจมโคลงนะฮะ อ่านะฮะสำหรับตัวสีชมพูนะครับ ความยาวห้าเซนนะฮะ ตัวต่อมาเป็นทรงเดียวกันนะครับแต่ยาวเจ็ดเซนนะฮะ น้ำหนักอยู่ที่หกกรัมนะครับ อ่าต่อไปนะครับก็เป็นตัวยาวเจ็ดเซนนะฮะ นะครับ เสียดายนะฮะที่พื้นที่ผมมีน้อยนะครับ นะครับ โอเคนะฮะ จะสังเกตได้นะครับนะฮะเหยื่อจะโรยตัวลงนะครับ นะฮะถ้าน้ำมันลึกกว่านี้เนี่ยมันจะมีจังหวะการทำงานของ action ที่มากกว่านี้นะครับ แต่จังหวะที่เวลาเราเคาะเหยื่อกันจริงๆเนี่ย เราไม่ไม่ ก็ไม่น่าเคาะไม่น่าจะเกินพื้นนะฮะ พื้นผิวดินนะครับไม่น่าจะเกินสามสิบเซนนะฮะ เหยื่อก็ร่อนลงดีนะครับ นะฮะสำหรับตัวยาวเจ็ดเซนนะครับ นะฮะสังเกตนะครับ ใช้ได้นะครับ action ถือว่าใช้ได้นะครับ นะฮะในราคาตัวนี้ก็ยี่สิบเอ็ดบาท นะครับ อ่านะฮะ อ่าตัวต่อมานะฮะก็เป็นตัวนี้นะครับ นะฮะราคาสามสิบกว่าบาทนะครับ มีเสียงนะฮะ น้ำหนัก สี่จุดหนึ่ง กรัมนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นรุ่นนี้นะฮะ นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นเหยื่อเคาะแบบนิ่งๆนะฮะ นะครับหัวปักลงพื้น นะครับดูพร้อมๆกันนะฮะผมก็เพิ่งจะลองดู action นะครับ นะครับตัวนี้จะจมแบบไม่โคลงนะฮะ นะฮะแต่ถ้าลากนะครับ นะฮะมันก็จะส่ายนะครับ นะฮะ เพียงแต่ว่าพื้นที่มันมีน้อยนะครับแต่ถ้าความเร็วของ speed ลอกเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะฮะ แล้วเหยื่อจมไม่เสียศูนย์นะครับสังเกตดูนะฮะเวลาเราทิ้งเหยื่อหัวจะปักลงนะครับ นะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมฮะหัวจะทิ่มลงอ่านี่ครับคือลักษณะการถ่วง balance ที่ดีนะครับ ไม่ขี้เหร่นะฮะเหยื่อจีนนะครับ อย่าไปด้อยค่านะครับว่ามันใช้งานไม่ได้นะฮะ ทดลองให้ดูนะครับ อ่านะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ ผมสั่งมาแค่สามตัวนะฮะน่าจะต้องได้สั่งเพิ่มแล้วล่ะนะฮะถ้า action เป็นอย่างนี้นะครับ อ่านะฮะ นะครับ นะฮะจะไม่ใช่จะลักษณะจมแบบไม่ใช่ลักษณะจมโคลงนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ ถือว่าตัวนี้ผมก็ชอบใจนะฮะสำหรับเหยื่อตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ อ่าต่อมาตัวนี้จะเป็นเหยื่อซิงค์นะครับ น้ำหนักอยู่ที่แปดกรัมนะครับ อ่าสำหรับเหยื่อตัวนี้นะครับที่ผมบอกนะฮะ มันจะออกในแนวเหยื่อซิงค์นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะกึ่งลอยกึ่งจมหรือจมนะฮะไปลองพร้อมๆกันนะครับ อ่าจมนะฮะแต่จมช้านะครับ นะครับ นะครับ เป็นเหยื่อเคาะช้านะฮะ step ช้านะครับ นะฮะ ถ้าเราลดตัวเบ็ดลงนะครับ ให้เบอร์เล็กกว่านี้สักเบอร์นะครับเป็นตัวเบ็ดหน้ากว้าง นะครับ ผมว่ามันก็น่าจะโอเคนะฮะการจมมันจะช้าลงนะฮะสำหรับเหยื่อที่ต้องการเดินเบานะครับ นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ น่าเล่นอยู่นะฮะแต่ต้องขอไปลองก่อนนะครับถ้ามีโอกาสได้เอาไปลองตกปลาพวกนี้ผมก็อาจจะเอามาทำคลิปอยู่ตลอดแหละนะฮะ นะครับสำหรับเหยื่อรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็ทรงมินนาวนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หกจุดเจ็ด กรัม นะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปลองดูในน้ำกันนะครับ นะฮะสายกระพงนะครับสายกระสูบคุ้นเคยกันดีนะครับ นะฮะ นะครับเหยื่อตัวนี้นะครับสังเกตนะครับเดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึงนะฮะ จะเป็นเหยื่อลอยนะครับ เป็นเหยื่อปลั๊กเคาะลากนะฮะ นะครับ ถ้าเรากดนะฮะ นะครับ ก็จะปักหัวทิ่มลงนะครับอย่างในภาพอย่างนี้นะฮะ นะครับ นะจะเห็นนะครับ นะเขาจะค่อยๆจมช้าๆนะครับเป็นเหยื่อเคาะนะครับ อันนี้ไม่ได้สโลนะครับธรรมชาตินะครับ นะครับอ่าเดี๋ยวผมปล่อยให้ดูนะฮะแล้วให้เขาค่อยๆจมลงนะครับ นะครับเห็นไหมฮะเหยื่อจะค่อยๆโรยตัวลงนะครับ อ่านะฮะ นะครับเป็นเหยื่อเคาะเบานะครับงานกระพงเขี้ยวนะฮะ นะครับงานกระสูบนะครับ เป็นไงครับเหยื่อจีนนะฮะ ถ้ามีพื้นที่ นะครับลากดูได้ยาวๆนี่มันก็แจ๋วนะฮะแต่ผมไม่มีนะครับ ก็ลองมาในตู้ปลาเล็กๆเนี่ยนะฮะนะครับ ลองให้ดูนะครับ นะฮะ นะครับลักษณะการเคาะทุกคนเคาะเป็นอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ผมอยากจะให้ดูว่า เหยื่อจีนก็ใช้ได้นะครับ นะฮะ นะครับ โอเคนะฮะการทดสอบเบื้องต้นนะครับ สำหรับใครที่คิดว่า กลัวว่าใช้เหยื่อจีนแล้วปลามันจะไม่กินนะครับ อ่านะครับ จากการทดสอบนะฮะ นะครับเหยื่อทั้งห้าแบบนะครับพวกนี้นะครับ นะแต่ละตัวละตัวก็อย่างที่ผมลองในน้ำนะครับการทำงานของเขานะฮะ นะครับ เป็นการตัดสินใจนะฮะเหยื่อจีนใช้งานได้นะครับก็ action ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะแล้วก็ราคาถูกนะครับ ขาดก็ไม่ต้องเสียดายนะครับให้ดีนะฮะก็คือเอาไปอัปเดตนะครับพวกตัวเบ็ดใหม่นะครับแต่ถ้าลงน้ำแรกเนี่ยเราคิดว่าปลามันตัวไม่ใหญ่เนี่ย นะครับเราก็เล่นได้เลยนะฮะ ก็โอเคนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับเทปหน้านะฮะมีอะไรนะดีๆนำเสนอนะครับผมก็จะเอามาทำให้ดูต่อๆไปนะครับสำหรับเทปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ